ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาประหยัด ถูกกว่ากดเติมเอง ปลอดภัยไร้ refund ติดต่อได้ที่เพจ Super Special Shop เติมได้ทุกแพ็ค ร้านเปิดทุกวัน มีแอดมินคอยให้บริการ สแกนผ่าน คิว อาร์ Line หรือแอด Line ไอ ดี at ssstopup ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เกมอื่นก็รับเติมนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็เกมมีอัปเดต เป็น skin ตัวใหม่นะครับ เป็นจระเข้ ผมก็ไปจัดมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> มันเท่เกินอยากได้เหลือเกิน โอเค แล้วก็มีอ่า map ใหม่มา ผมดู map ก่อน อันนี้ map ใหม่ เป็น map ค่อนข้างจะแบบเทคโนโลยี อ่า ก็ skill มันนะครับ ทุก หกสิบ วิมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage ที่แท้จริงนะครับ แก่ monster แล้วก็จะทำให้ monster ได้รับ อ่า damage เพิ่มมากขึ้น อันนี้ผมว่าดีกว่าไอ้ตัวขนมหวานอีกนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเอามาได้หรือเปล่าในอีเวนต์พรุ่งนี้ที่กำลังจะมาถึง แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่มันอัปเดตมาก็คือ เอ้ย ยังไม่สุดท้ายสิ มีแฟชั่นใหม่อัปเดตด้วยนะครับ เป็นแฟชั่น อันนี้ บัตเลอร์ปีกแสง อันนี้จะได้ skill เพิ่มเหรียญเงินเริ่มเกมนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นระบบกิลที่เพิ่มเข้ามาแล้ว ก็เดินได้ด้วยนะ ดุกดิกดุกดิกน่ารักดี ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย มันจะสามารถเข้าได้ในโซนที่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนโซนเนี่ยมีกี่เซิร์ฟวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ใครอยู่โซนไหนก็มาดูกันตรงที่อันดับได้นะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงไปคลิกให้เปลี่ยนมาเป็นโซนลบเนี่ยก็จะดูว่าคนที่อยู่ในโซนเดียวกับเราเนี่ยมีใครบ้าง เราก็จะสามารถเข้ากิลของคนที่อยู่โซนเดียวกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู skin พี่เคกันดีกว่า skin พี่เคเนี่ยผมจัดมาแล้ว เป็นคล้ายๆเหมือนหุ่นยนต์นะ เอฟเฟกต์ของ skin นะครับ ก็จะทำให้ศัตรูในระยะป้องกันลดลง แปดสิบ แต้มนะครับ ก็คือถ้าจระเข้มันใช้ท่าไม้ตายเนี่ย ปกตินะ ไอถ้าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือ passive ของมันก็คือลดป้องกันอยู่แล้ว สมมุติว่าตอนนี้เราได้ลดป้องกันประมาณ สองร้อยเก้าสิบ แล้วถ้าจระเข้มันใช้ ulti เนี่ย ภายในระยะในภายในระยะ damage ของมันเนี่ย มันจะเพิ่มเป็นลด สามร้อยเจ็ดสิบ เป็นเวลา ห้า วินาที อันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะ เดี๋ยวเราเอาพี่เคไปลองในโหมดยากกันดีกว่า กดสุ่มไปเลย ขอลองหน่อยดี skill อย่างเท่ มันต้องแรงขึ้นหรือเปล่า เซเว่นเน็ต เอ้า ใจตรงกันอีกแล้ว กดเลยเพื่อน เรานั่งดูให้ เฮ้ย โอเค โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็จะไม่ได้รีวิวซะแล้ว ไหน ขอเบิ่งหน่อย มากอดมา อืมเดี๋ยวต้องใช้ตัวหนึ่งเก็บ เก็บไปตัวเก็บไปตัว อืมโอ้ไอคอนโคตรเท่ จีนี่จีโจ robot จีน <laughs> robot จีนมาแล้วลองสักหน่อย อืมออกไปให้เคเถอะฉายคนเดียวพอ robot จีนนะครับดูดี ซุ่ม โอ้เท่เท่ ร้องว่าอะไรวะ <laughs> skill แบบเดิมเอ้ยแต่มันลดเกาะเพิ่ม เท่อ่ะ ถือของใหม่เว้ย ไปไปไปเอาอีกเอาอีกเอาอีกตัวเดียวไม่พอ เออมานี่มานี่มานี่ โอเค อู้สวยสวยสวยสามตัวพอดี ไม่ต้องใช้แล้วสตาร์น่ะ อืม มาดิ ไม่ยอมหรอกเออโอเคเราต้องได้เกิด อันนี้รอสลับแล้วกัน โอเค นี่เลยนี่เลย นี่เลยเออ อย่าอย่ามากันซีนเรา ไป เอาไปอ่ะ เต็มอ่ะ อืมอืมเอาไว้แบบนี้แล้วกันเออที่เหลือไม่จำเป็น ชึบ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  เอ้ยเรียงแบบนี้ก็สวยดีนะเนี่ย เก็บ รับรับ เยี่ยมว่ะ ที่เราล้านแปด ต้องมากกว่า เต็มอย่างไว ลดพลังป้องกันเพิ่มอีกแปดสิบใช่ไหม เออทุบไปทุบไป ทุบให้หัวแตก ก็ดู damage แบบจะจะดิ ซึมเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ ดูไม่ออกโดนแย่งทำ damage ดูไม่ออก โอเคตัวนี้ลอง บอลมายัง ยัง เยี่ยบอล วิมาแล้วมาลองกับบอสตัวนี้แหละปึ๊บ ซึมก็เกือบครึ่งหลอด ได้อยู่ เย่วอ แปลว่าอะไรอ่ะ อุ้ยเก็บเก็บเคตัวนี้ไว้ลองบอสตัวตัว หมา ซึม อืมแรงป่าวะ ลดไปประมาณ ห้า บี ห้า billion ก็ได้อยู่นะ ห้า บี เฮ้ยลืม นี่ สำลาน เฮ้ยตีเก่งยังฮะ ลองอีกรอบ ซึมเออประมาณนั้นนะห้า billion สี่ billion เฮ้ยเดี๋ยวลองตัวตัวบอสดีกว่า สาม เค วี เอส หนึ่งบอส ก่อนก่อน อ่าเจ็ดหกอะเก็บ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  อ่าเคลียร์มาช่วยเคลียร์หน่อย รอรอเลยรอเลยเราจะไปหนึ่งหนึ่งกับบอส ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งกับบอส โจะโจะโจะ รอแป๊บรอแป๊บ ทันไหมไม่ทัน damage สามประมาณสี่ล้าน ดูดิเราจะเคลียร์บอสก่อนหลุดโค้งได้หรือเปล่า มาแล้วลุย ไม่ทันว่ะแต่ว่าก็แรงอยู่ แรงอยู่เทด้วย <laughs> เอ็งแย่งคลิปเรา โอเค ก็ skin เคก็จะประมาณนี้ได้เท่ไปเต็มๆส่วนดีไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ใครที่เล็งๆไว้ก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับได้เท่แน่นอนส่วนใช้ประโยชน์ได้ไหมอันนี้ก็อยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละคนเลยโอเควันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ